สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ไปเกี่ยวแปลงประจวบมาแล้วนะ แปลงหนึ่งนะครับ ทำให้ดูก่อนเลย ประมาณไม่ถึงอุ้มนะครับ สองตันกว่าๆ สองตันนะครับ ให้ดูก่อน อันนี้เป็นเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็โอเคเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราเกี่ยวเร็วกว่านี้นะครับ เม็ดอาจจะแตกแล้วลานจะไม่เอาเอานะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นรถเกี่ยว เวลาข้าวโพดไม่เยอะเราก็ใช้กระบะเข็นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้หกล้อสิบล้อนะ พอเยอะเขาก็ไม่มาหรอกนะครับ อันนี้ก็เป็นรถหนองลวกใกล้ๆบ้านนะครับ ใช้ได้ ข้าวโพดก็ประมาณร้อยสิบนะครับร้อยสิบไม่ถึงร้อยสิบห้าหรอก ไม่ถึงร้อยสิบด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาแล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะครับ เนี่ยคนขับ อันนี้จะเป็นเก้านะครับ ประมาณนี้ อุ้มหนึ่งก็ถ้าเต็มเต็มอ่ะนะครับ อุ้มนะข้างบนเห็นไหมสามตันนะครับ เต็มสุดๆเลย อันนี้ไม่ยังไม่ล้นนะครับ ยังไม่ต้องโกยก็อาจจะประมาณสองตันห้านะ เนี่ยประมาณสองตันห้า ขอให้ได้อีกประมาณเท่าเดิมนะครับห้าตันนะก็พอใจแล้วนะครับ ตีไว้ไม่เกินห้าตันนะครับ เจ็ดไร่ตรงเนี้ยแปลงที่หนึ่งนะครับ อ่ะ คนขับก็มาสองคนนะครับ กินข้าวอย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็จะลงแปลงนี้แล้วนะ เอ่อที่ แปลงกฐินนะครับแปลงกฐิน แล้วเดี๋ยวรอบนี้ก็จะไปขายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาเอาอีกรอบหนึ่ง ดูกันไปเรื่อยๆ เสียงมันดังนะครับ หมดแล้ว สองตันห้าได้ไหมเนี่ย ไม่ถึงสามหรอก หนองลวก เออ นะประมาณนั้น เดี๋ยวก็จะลงเกี่ยวต่อเลยนะครับ ไปเดี๋ยวมีฝั่งตรงนี้แล้วก็ไปส่งฝั่งนู้นก่อนนะครับ โน่นนะครับ อาจจะเขาจะไปนู่นก่อนไปไกลๆก่อนหรือจะตรงนี้ก่อนก็แล้วแต่คนขับ ก็จะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวได้เท่าไหร่ก็ มาบอกอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวหนองลวกนะครับก็โอเคนะสแกนแล้ว รถเกี่ยวจากหนองลวก ดับก่อนได้ไหม ดับก่อนได้ไหม เอาบอกบอกเบอร์โทรนี่จำจำเบอร์โทรตัวเองได้ไหม
โอ้โหสุดเลย
อ่าอันนี้รถหนองลวกนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เท่าแก่ชื่ออะไรนะเท่าแก่
แก่อุทัยครับ
เท่าแก่อุทัยนะครับอ่าคนไหนสงสัยอ่าสนใจก็อ่าบอกเบอร์ครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
สามเก้าเจ็ด เจ็ดสี่ครับ
สามเก้าเจ็ดเจ็ดสี่
ครับ
เอาทวนทวนอีกที เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ดสามเก้าเจ็ดเจ็ดสี่ครับ
อ่าอยู่ไหนนะรถอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หมู่แปดหนองลวกครับ
ครับก็โอเคนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็โทรถามได้นะครับ แล้วก็ใครอยู่โซนละแวกนี้ก็สามารถใช้บริการได้โอเคนะครับ ประมาณนี้นะรถนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดีเลยล่ะนะครับ ก็ โอเคนะครับถ้าใครต้องการก็โทรไปเบอร์นั้นเลยนะไม่ต้องโทรมาหานะครับ ไม่ต้องผ่านนะไม่เอาในหน้านะครับก็โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ